สัญลักษณ์ในการแสดงขั้นตอนในวิชาวิธีการคำนวณ มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อม1 2 3
ค่ะ
ดิวตอบว่า
เริ่มต้นค่ะ
อะไรนะ
เริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้นมีไหมคะ
มี
มีไหม มีไหมคะ ดูเฉลย มีนะคะจะเล่นเองหรือจะโยน
เล่นค่ะ
เล่นเองนะคะเล่นเอง คนต่อไปแพนเค้ก ตอบว่า
จุดเชื่อมต่อค่ะ
จุดเชื่อมต่อมีไหมคะ
มีค่ะมี แล้วเขาใส่
จุดเริ่มต้นจุดเชื่อมต่อนะคะต่อไป
จุด ตัดสิน
อะไรเอ่ย
ใจ
การตัดสินใจมีไหมคะ มีไหม มีนะคะ ต่อไป
ต่อไปค่ะ
เอาเร็วๆเร็ว
10
7 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
หมดเวลา ผู้ชายได้ตอบผู้ชาย ตอบมาหนึ่งช้อยตอบว่า
ประเมินผล
9 8
จุดประเมินผลตา
ใช่เหรอจุดประมวลผลเหรอจุดอะไร
ไม่ใช่
มันชื่ออะไร
ผ่านไปแล้ว
2 1
หมดเวลา
อ๋อหมดเวลาดูเฉลยสิเฉลยข้อ2คือ
การทำงาน
การทำงานกระบวนการข้อ4ลูกศรนะคะลูกศรชี้ทิศการทำงาน
สูตร อ๋อนั่นไงลูกศรน่ะ
เห็นไหมเนี่ยข้างบนนะคะ ดู
มีการ
กี่คะแนนกี่คะแนน50คะแนน
ทำไมมัน
บอกวิธีที่จะไม่ลืมทำการบ้าน1 2 3แพนเค้กตอบว่า
จดใส่สมุดค่ะ
จดใส่สมุดมีไหมคะ ข้อ
เย้
ที่1เลยจดบันทึกนะคะเล่นเองหรือจะโยน
เล่นเองค่ะ
เล่นเองค่ะเอาประจำที่ผู้ชายกลับมา
รู้แล้วอะไร
บอกวิธีที่จะไม่ลืมทำการบ้าน
8
ตอบว่า
6 5ติดป้ายไว้ที่ หน้าประตู
ติดป้ายไว้หน้าประตู มีไหมคะ
ที่กระเป๋าที่กระเป๋า
ติดป้ายไว้ที่กระเป๋ามีไหมเอ่ย ไม่มีมันอยู่ในคำว่า จดบันทึกนะคะ เหตุการณ์ที่1คนต่อไป เพื่อนกดดันเพื่อนกดดัน
10
9
ไม่เห็น
8
ไม่ปรึกษาไม่ปรึกษา
7 6
เร็ว
5 4 3 2 1หมดเวลา
ได้
9 6
เอาไว้ในสมอง
5 4
จำเอาไว้ในสมองค่ะ
3
จำไว้ในสมองมีไหม ไม่มีนะคะพลาดไปแล้ว2 ข้อ มีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวมีโอกาสแค่ครั้งเดียวผู้ชาย ปรึกษากันเลยค่ะปรึกษากันเลยจะตอบอะไร
แล้วนี่ไง
เอาผู้หญิง10 9 8ผู้หญิงห้ามปรึกษาสิ7 6 5ต่อว่า4
เตือนไปว่า
3 2อะไรนะ
ไปแล้ว
ถามเพื่อนมีไหมคะ ถามเพื่อนมีไหมเอ่ย ดูสิ มีนะถามเพื่อนผู้หญิงได้ต่ออีก เฮ้ยห้ามปรึกษาปรึกษานับเลยผู้ชายนับ
8 7 6 5
ต่อว่า
พับกระดาษตรงหน้าการบ้าน
พับกระดาษตรงหน้าที่เป็นการบ้านมีไหมคะ ไม่มีนะคะไม่มีผู้ชายถึงตาผู้ชาย
ให้พี่
บอกวิธีที่จะไม่ลืมทำการบ้าน
ให้พี่
ฮะ
คุณครู
ถามคุณครู มีไหมคะถามคุณครูมีไหมผู้หญิงที่ไม่มีไหม
มี
มีนะคะถามคุณครู
ให้พี่เตือน
ให้
ให้พี่เตือน
ผู้ชายคำนวณคะแนนได้แล้วมาดูเฉลย2 ข้อมีอะไรบ้างเอ่ย ให้เพื่อนเตือน ทำให้เสร็จที่โรงเรียนนะคะ บอกวิธีการเดินทางไปเที่ยว นะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวไหนก็ได้นะคะ พร้อมแล้ว1 2 3โฟร์ตอบว่า ไปยังไง อย่าพึ่งโฟร์ตอบว่า
ขึ้นรถ
ขึ้นรถอะไร
รถที่เรามี
รถยนต์ส่วนตัวถูกไหมรถส่วนตัวมีไหมคะ นั่งรถส่วนตัวนะคะมี จะเล่นเองหรือจะโยน
อันนี้ง่ายมากครับ
เล่นเองค่ะผู้หญิงประจำที่ เอามา แพนด้า
ขึ้นเครื่องบินครับ
ขึ้นเครื่องบินมีไหมคะ โอ้มี ต่อไป ไปยังไงอีก
ไปขึ้นรถ
เต้
9 ดูป้ายข้างทางฮะ
เร็ว อะไร
5
ไป
4
ขึ้นรถเมล์ไป
3 1หมดเวลา
ขึ้นรถเมล์มีไหมรถประจำทางรถประจำทางมีไหมคะ รถเมล์หรือรถประจำทางนะคะมี ต่อไปอ้น บอกวิธีเดินทางไปเที่ยว ไปยังไงได้บ้าง ไปยังไงได้บ้าง เอานับ
10 9 8มีแล้วนั่นไง 5 4 3 2 1หมดเวลา
หมดเวลา หมดไปแล้วครั้งหนึ่งเฟรม
เฟรม
ตอบว่า
กูบอกให้หนึ่งเองด้วยนะอย่าเพิ่งเราให้จุครูจอยบอก
ตอบว่าไงเอ่ย
บุกรถครับ
ฮะ
บุกรถ
โบกรถโบกรถเลยล่ะคะโบกเลย
บุกเครื่องบินครับ
เครื่องบินเครื่องบินมีไหม
อ้าว นั่งมอเตอร์ไซค์มีไหมคะวินมอเตอร์ไซค์หรือนั่งวินมีไหมเอ่ย อีก นั่งมอเตอร์ไซค์มีไหมคะ มีไหม ไม่มีนะคะไม่มีเฮ้ยอีกครั้งหนึ่งผู้ชายอีกหนึ่งครั้งผู้หญิงปรึกษากันเลยค่ะต้องมาต้นทางสิโฟร์โฟร์โฟร์ตอบ
ต้นไฟ
เดินไปมีไหมคะ มีนะคะอ้าวต่อไปแพนด้า
แท็กซี่
ฮะ
แท็กซี่ครับ
นั่งแท็กซี่มีไหมคะ มีต่อไป เต้ นับ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
หมดเวลา
ผู้หญิง
ผู้หญิงตอบว่า
นั่งเรือ
นั่งเรือ ปรึกษากันหรือยังนั่งเรือมีไหมคะมาดูเฉลยข้อที่เหลือนะคะ ข้อหนึ่งคือ
นั่งรถทัวร์
นั่งรถทัวร์
ก็ตอนแรกหนูจะอย่างเงี้ยแต่ว่าหนู
คิดไม่ทันใช่ไหมข้อต่อไป
นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟ นะคะ นั่งรถไฟเอาข้อนี้กี่คะแนน
60 40
40คะแนน
ผู้ชายได้ผู้หญิงได้แค่ประมาณ40
ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย
ผู้หญิง
นะคะ